วันนี้ก็เพิ่งโพสต์ดาข่าวสดไปวันนี้ก็เพิ่งโพสต์ด่าข่าวสดไปมันเอามันเอาคลิปมันเอาคลิปคนเก่าดิฉันกับรูปดิฉันตอนที่ดิฉันร้องไห้ซึ่งเป็นคนละเรื่องกันนะเอามาเอามาเอามาทําพาดหัวเอามาทําพาดหัวคลิปให้คนเข้าไปคอมเมนต์ให้ไปกดดิฉันก็เลยจัดบทหนึ่งบทเทศให้มันไปชํำเลยชํำเลยไปอ่านดูนะคะดิฉันแบบ ดิฉันแบบโพสไปละอืมมันหลายรอบแล้วมันหลายรอบแล้วเออเอาเอาไม่มันพมันรู้ไงว่าถ้ามันเอารูปแบบเนี้ไปอ่ะคนจะชอบคนคนคนส่วนใหญ่นะมันชอบเรื่องการสมน้าหน้ามันชอบเห็นคนอื่นแบบเศร้าอะไรแบบเนี้ยมันชอบยิ่งเห็นที่ฉันร้องไห้ไงเพราะมันฟิลแบบเนี้ยดิฉันไม่ได้มีบ่อยใช่ไหมคนมันก็จะรู้สึกว่านี่ไงอีแพรี่มันกําลังเศร้ามัน มันกําลังฟูมไฟล์มันกําลังอะไรกูจะได้ไปด่าไปด่ามันอะไรอย่างเงี้ยเขาจะผสมน้ําหน้ามันอะไรมันอืมแต่ดิฉันว่าเดี๋ยวครั้งหน้าดิฉันจะไม่ทนแล้วนะถ้ามันทําแบบนี้อีกกูบุกไปที่ที่ข่าวสดเลยอ่ะมึงดูว่ากูเป็นคนจริงไหมกูจะทาให้ดูมึงอย่าคิดว่ามึงเสนอข่าวได้อย่างเดียวนะกูจะกูจะบุกไปช่องมึงแล้วกูจะเอาสื่อช่องอื่นไปช่องมึงมึงเอาติอ่ามึงลองได้อ่ามึงลองได้ อ่ะมึงลองได้กูจะบุกไปหาบรรณาธิการมึงกูจะไปถามหาความรับผิดชอบถามหาตัวอีคนที่เป็นคนตัดต่อรูปด้วยแล้เดี๋ยวกูจะส่งหมายเชิญนักข่าวช่องอื่นให้ไปช่องมึงมึงอย่าคิดว่ามึงมีสื่อในมือแล้วมึงจะลังแกใครยังไงก็ได้นะคะถ้ามันดูอยู่นะซึ่งมันอาจจะดูเพราะคนดูเยอะสี่พันกว่าอย่าคิดว่ามึงเป็นสื่อแล้วมึงจะลังแกคนอื่นยังไงก็ได้กูไม่ว่ามึงถ้ามึงมีจัญยาบรณ การที่เป็นนักข่าวมันต้องมีจรรยาบรณน,นะคะมึงต้องมีความรู้มีวิชาชีพจบนิเทศมาจบอะไรมาแต่มึงไม่ใช่ว่ามึงไปเหมือนแบบเอาคนแบบไม่สมประกอบเดี๋ยวนี้ง่ายมากเลยนะคะยิ่ง,งนักข่าวออนไลน์เนี่ยไม่รู้ว่ามีความรู้หรือเปล่าก็ไม่รู้แค่แค่มีความรู้ไอทีมีความรู้อะไรมึงเอามาเป็นนักข่าวแล้วแล้วทางานโคตรช่วยเลยนะดิฉันพูดเลยนะนักข่าวยุคนี้ทํางานโคตรช่วยแล้วไม่มีจรรยาบรณอย่างมากที่สุดต่อ,อการละเมิดลิขสิทธิ์คนหืึ่นคือ ไปขโมยคลิปไม่เคยขออนุญาตนะคะนักกานักขา่กขาวที่มีจรรยาบรรณเขายังต้องขออนุญาตเขายังต้องขออนุญาตนะคะเขายังต้องรู้จักการขออนุญาตขอการใช้คลิปให้ให้เครดิตให้ลิขสิทธิ์อะไรแต่อีข่าวสดเนี่ยหลายครั้งไม่เคยขออนุญาตเลยมันนึกจะไปเอาก๊อปเอาคลิปใครอะไรไปได้ไปไปยำไปอะไรของมันแล้วมันก็เอาไปลงช่องมันเพื่อมันจะได้เอนเกจช่องคนดูเยอะมันมีรายได้ แต่มึงมีรายได้บนความทุกข์ของคนอื่นบางทีข่าวไม่มีอะไรเลยแต่มึงตัดวนอยู่นั่นแหละมึงวนทําไมแม่มึงหายเหรอมึงวนหาแม่มึงเหรอกูอยากถามเดี๋ยวกูพูดถึงมึงเดี๋ยวกูจะเอาคลิปที่กูพูดไปลงเพจมึงเอ้ยไปลงเพจกูมึงอย่าคิดว่ามึงนําเสนอข่าวได้คนเดียวมึงอย่าคิดว่ามึงนําเสนอข่าวได้คนเดียวนะคะทุกวันนี้คนเขามีมีมีสื่ออยู่ในมือ อย่าคิดว่าทําร้ายคนอื่นได้คนเดียวบางคลิปไม่มีอะไรเลยนะวนอยู่นั่นแหละไม่รู้ว่าวนหาพ่อหรือวนหาแม่มันคลิปเนี้ยสั้นคนพูดสั้นนิดเดียวแต่มึงตัดได้วนเป็นสิบนาทีอะ่ะทําไปทําไมกูอยากรู้ทําไปทําไมทําไปทําไมกดเข้าไปดูทีเมื่อไหร่มึงจะเข้าประเด็นเนี่ยวนอยู่นั่นแหละวนเก่งวนหาพ่อหาแม่มึงเหรอกูถามหนซิ เดีว่าจะไม่พูดแล้วนะแต่ว่าอดไม่ได้เพราะรู้สึกว่าหลายครั้งแล้วคือพูดแบบดีๆพูดแล้วนะเดี๋ยวจะเดี๋ยวเจ้าทุกคนจะจะถามดิฉันว่าทําไมไม่พูดดีๆทําไมไม่พูดดีๆแพรีตเคยพูดถึงมันหลายครั้งแล้วบอกหลายครั้งแล้วและบอกเฉพาะข่าวที่มันเกี่ยวกับเราด้วยนะบอกว่าเอ้ยบางเรื่องจะไปนําเสนอทําไมมันมันเป็นเรื่องที่มันสังคมไม่ได้อะไรแบบเนี้ยเวลาที่มึงหยิบข่าวไปนําเสนอบนบน เพจของมึงซึ่งมันเป็นสำนักข่าวใหญ่เนี่ยมึงควรจะต้องเลือกประเด็นข่าวไหมว่าข่าวแบบนี้นำเสนอแล้วสังคมได้อะไรมันมีผลมันมีผลกระทบหรือมันมีประโยชน์ต่อการรับรู้ของสาธารณชนยังไงบางข่าวเป็นเรื่องส่วนตัวส่วนตัวจริงๆแล้วมันไม่ได้มีผลกระทบมันไม่ได้มันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับสังคมเลยเนี่ยมึงจะต้องหยิบข่าวพวกนี้ไปนำเสนอทำไมและพอมึงเอาไปนำเสนอปุ๊บ คนที่ติดตามติดตามช่องมึงติดตามเพจมึงก็ไปด่าไปว่าไปวบไปด่าไปว่าคนที่มึงเอาข่าวเขาไปนําเสนอทั้งท้งที่เขาอาจจะโพสต์อยู่ในพื้นที่ส่วนตัวของเขาแล้วมันเป็นเรื่องของเขาที่เล่นทีจริงบ้างอย่างนู้นอย่างนี้บ้างแต่มึงเอาไปนําเสนอเอาไปทําไม เออถ้ามันเป็นถ้ามันเป็นสำนักข่าวกระจิกกระจอกสำนักข่าวที่มันไม่ได้มีชื่อเสียงมันไม่ได้มีอะไรอไม่ว่าเลยนะบางบางทีอะเอาแต่เพจมึงเนี่ยข่าวสดแบบเนี้ยเอาไปทำไมไม่เข้าใจอันนี้ไม่เข้าใจอ่ะแล้วทุกคนดูอาจจะไม่ไม่ให้ดิฉันแบบ ไม่ให้ดิฉันแบบมีความรู้สึกว่าดิฉันต้องปกป้องตัวเองอะ่ะมันไม่ได้หรอกนะคะมันไม่ได้ยุคมันไม่ใช่เราไม่ได้อยู่ยุคที่เราต้องกลัวสื่อนะคะทุกคนมีสื่อในมือทุกคนมีพื้นที่ที่สามารถปกป้องตัวเองได้เราต้องปกป้องตัวเราเวลาที่ไอ้สื่อพวกนี้มันเอาเราไปนำเสนอในทางที่มันแบบอ่ะดูอย่างเงี้ยอ่ะสมมติอย่างเงี้ยขอโทษนะคะเนี่ยอ่ะแบบเนี้ย นี่นะคะแบบนี้เลยนะคะข่าวสดนะคะย้ําชื่อเลยดิฉันพูดได้เพราะว่าข่าวที่มันลงมันเกี่ยวกับดิฉันเลยดิฉันใช้สิทธิ์ในการปกป้องส่วนได้ส่วนเสียของตัวเองนะคะเนี่ยอ่ะแบบเนี้ยซึ่งรูปสองรูปเนี้ยมันมาจากคลิปที่มันอยู่คนละช่วงเวลาเลยมันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันเลยไม่ใช่เรื่องเดียวกันเลยดิฉันเห็นปุ๊บดิฉันรู้เลยว่า เจตนาของมันเนี่ยไม่บริสุทธิ์แล้วของต่อการนำเสนอข่าวอันนี้ไม่ไม่นับแค่เป็นแบบคลิปเลียวอะไรพวกนี้นะคะแม้แต่บางทีพาดหัวข่าวอย่างเงี้ยมึงพาดหัวข่าวอันนึงดิฉันเคยตำหนิมันตั้งแต่ตอนที่ดิฉันเป็นพระแล้วนะตอนที่ดิฉันเขียนเรื่องอพระที่เป็นเพศที่สามเนี่ยดิฉันอธิบายตามหลักพระวินัยว่าเออมันได้ไม่ได้ยังไงมันเอาไปพาดหัวเลยว่าพระมหาภัยวันชี้พระตุดไม่ผิดอย่างเงี้ย แล้วพอคนอ่านอ่านพาดหัวอ้าวคนก็คิดว่าดีฉันไปสนับสนุนให้พ้าเป็นตุด๊ดแล้วก็รู้อยู่คนไทยส่วนใหญ่มันอ่านแค่พาดหัวปุ๊บมันก็แสดงความคิดเห็นแล้วเหมือนการคนเห็นคลิปนี้ปุ๊บฟังแค่คลิปบางช่วงบางตอนซึ่งถูกตัดมาปุ๊บแสดงความคิดเห็นแลวและไอ้พวกนี้นะไอ้พวกสื่อแบบนี้นะ ขยะแบบนี้นะพวกขยะแบบนี้นะที่มันทําข่าวขยะแบบเนี้ยมันไม่เคยต้องรับผิดชอบอะไรเลยนะมันไม่เคยต้องรับผิดชอบอะไรจากสิ่งที่มันทําเลยแม้แต่ครั้งเดียวแล้วตีหน้ามึนหน้ามึนหน้าหนายิ่งกว่าปูนซีเมนต์นะแล้วเดี๋ยวมันก็ทำอีกเอาอีกแบบนี้โนะบราณก็บอกว่าการตักน้ำลดหัวตอ มันเป็นเรื่องที่ป่าประโยชน์แต่สาหรับดิฉันนะถ้าดิฉันพูดไม่รู้วนะ่านายใครมันเป็นคนทาดิฉันอยากรู้แต่ที่รู้รู้คือมึงลงในานามของเพจข่าวสดซึ่งกูถือว่ามึงอ่ะเป็นสื่อเป็นสื่อต้นต้นของประเทศที่มีคนติดตามข้อมูลข่าวสารจากมึงเป็นสื่อต้นต้นแต่กูไม่รู้แหละเมื่อมึงเอาลงในเพจหลักอย่างเงี้ยคนที่เอาลงอ่ะไม่รู้ว่าจะเป็นพนักงานลูกจ้างหรืออะไรมึงต้องรับผิดชอบ อย่าทำตัวแบบที่โบราณเขาบอกว่าตักน้ํารถหัวตอแต่กูไม่ใช้คําว่ารถหัวตอนะกูใช้คําว่ารถหัวควายเพราะกูพูดหลายครั้งแล้ว <c oughs> เหมือนตักน้ํารถหัวควายไม่เออถ้าเราฟูมไฟเราลองไห้เราอะไรเรายินดีย้ํานะครับว่าดิฉันไม่ได้มีปัญหากับสื่อดิฉันรู้ว่าสื่อมีหน้าที่ทํางาน มีหน้าที่ทํางานมีหน้าที่เสนอข่าวแต่มันต้องเป็นการเสนอข่าวบนข้อเท็จจริงไม่ใช่เอาข้อมูลเท็จหรือข้อมูลที่มันชวนให้คนเข้าใจผิดเอาไปลงแบบนี้ให้มันเกิดความเสียหายอะ่ะต่อบุคคลที่มึงเอาเขาไปนําเสนอเป็นข่าวอะ่ะ มึงจะเป็นสื่อมึงจะเป็นสื่อมึงจะมีความอคติมึงจะเป็นสื่อได้ยังไงถ้ามึงจะมีความอคติหรือมึงจะมีความแบบจัญญาบันที่มันที่มันต่ําต่ําเลียเตี้ดินเนี่ยมึงไม่ควรเป็นสื่อเข้าใจไหมครับมึงจะเป็นป้าข้างบ้านเป็นอะไรมึงก็เป็นไปแต่มึงไม่ควรเป็นสื่อมึงไม่ควรเป็นสื่อมึงไม่ควรเรียกตัวเองว่าสื่อหรือนักข่าวป้ายที่มึงชอบเอามาสวมคอมึงเอาออกไปเถอะ มึงไม่ควรเอาป้ายมาสวมคอมึงควรเอาเชือกมาสนสะพายที่จะมูกมึงเอาป้ายออกไปเลย้ป้ายที่พวกมึงชอบเอามาใส่ว่าเป็นเป็นจะเป็นนักข่าวเป็นอะไรอะ่ะถ้ามึงทําได้แค่นี้นะอยา่าอย่าเอามาสวมอย่าเอามาห้อยคอให้มันหนักคอมึงไปเอาอยางอื่นเถอะมึงไปเอากะดิ่งเอาอะไรมาห้อยคอเถอะเดี๋วกูซื้อให้ถ้ากูจะเอาเรื่องจริงๆมึงกล้าไหมเนี่ยกล้าเจอหน้ากูเนี่ยกูอยากไป กูอยากไปสํนานักข่าวจริงๆนะกูอยากไปหานะกูอยากไปถามหาความรับผิดชอบไม่ได้อยากไปถามอะไรไม่ได้อยากไปมีเรื่องหรืออยากแค่อยากไปถามหาความรับผิดชอบถ้าสมมติกูไปสํนานักข่าวเนี่ยกูถามหาความรับผิดชอบมึงที่มึงนําเสนอข่าวแบบเนี้ยแล้วไม่ใช่แค่เคสอีฉันนะหลายเคสหลายคนที่เขาโดนแบบเนี้ยเอาเขาไปหากินเอาเขาไปลงข่าวเพื่อประโยชน์ของการหากิน สำนักข่าวได้ประโยชน์เพจได้ประโยชน์จากยอดเอ็นเกตยอดกดไลค์กดแชร์หรือแม้แต่รลยได้เนี่ยแต่คนที่ถูกสำนักข่าวเอาไปลงเขาเสียหายหรือเขาถูกทําให้คนอื่นเกลียดชังหรือเข้าใจผิดเนี่ยรับผิดชอบอยังไงพวกมึงรับผิดชอบอยังไงมึงก็ไม่เคยรับผิดชอบสันดานพวกมึงอะ่ะมึงอย่าว่าแต่จะรับผิดชอบเลยอย่างที่กูพูดอะ่ะ แค่มึงทางานเดี๋ยวนี้มึงทํางานง่ายมากเลยนะสมัยก่อนนักข่าวเวลาเขาจะทําข่าวเนี่ยเขาต้องลงพื้นที่หาข้อมูลขอสัมภาษณ์ขออนุญาตขออะไรเยอะแยะมากมายเพราะเขามีจัญญาบรนแต่ทุกวันนี้มึงสิงสถิรมึงทํางานง่ายมากเลยวันหนึ่งมึงตื่นมามึงนั่งอยู่หน้าคอมมึงหาข่าวจากหน้าคอมเข้าช่องนั้นออกช่องนี้มึงก็ได้ข่าวแล้วมึงก็ดูดคลิปดูดอะไรเขาไปบางทีมึงไม่เคยมีความรู้สึกนึกคิดว่ามึงจะต้องให้ เครดิตหรือมึงจะต้องขออนุญาตถามคำถามคือมึงคิดว่าทำถูกไหมมึงคิดว่ามึงทำถูกไหมที่ทำแบบนี้ทำถูกไหมเอามึงลองถามพวกมึงดูสิมึงทำหน้าที่เป็นสื่อเป็นปากเป็นเป็นกระบอกเสียงแทนชาวบ้านแทนประชาชนและดูสิ่งที่มึงนำเสนอและสิ่งที่มึงทำกับประชาชนเนี่ย หลายครั้งมันไม่ใช่แค่การนำเสนอข่าวตามข้อเท็จจริงมันเป็นการใต่เติมสีตีไข่อะบิดเบือนน่ะขายแต่ดราม่าใช่ขายแต่ดราม่าขายแต่อะไรไม่ต้องมีใครตัดเดี๋ยวกูตัดเองเดี๋ยวกูลงกูด่ามึงแค่นี้แหละแล้วเดี๋ยวกูลงแล้วเดี๋ยวกูตัดเลย ก่ไปโพสมึงเขียนข่าวถึงกูได้กูก็พูดถึงมึงได้ให้มันแฟงแๆกันให้มึงรู้ว่าไม่ใช่มึงที่มีที่มีช่องทางในการนําเสนอข่าวกูก็มีเดี๋ยวกูลงทุกช่องเลยกูลงกูลงแอปฟ้ากูลงในติกตกต๊กตอกติ๊กตกูมี3ช่องกูลงหมดแล้วถ้าเดี๋ยวกูไปร้องหาความ เดี๋ยวกูถ้ากูไปร้องหาความรับผิดชอบแล้วถ้ากูรู้ชื่อนักข่าวกูพูดชื่อมึงด้วยว่าชื่ออะไรอยู่แผนกไหนฝ่ายไหนกูจะพูดชื่อมึงด้วยเพราะว่ามึงต้องรับผิดชอบในสิ่งที่มึงทำในสิ่งที่มึงเขียนมึงอย่ามองว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยนะกับการที่พฤติกรรมของมึงที่มึงทำแบบเนี้ยแบบเนี้ย กับทุกคนแล้วไม่รู้ว่ากี่คนที่เขาเป็นเหยื่อจากการนําเสนอข่าวของพวกมึงพวกมึงมันไม่มีจรรยาบรรณอย่าเรียกตัวเองว่าเป็นนักข่าวนักข่าวต้องหน้าบางค่ะแต่พวกมึงมันหน้าหนามึงกล้าเรียกตัวเองว่าเป็นนักข่าวได้ไงถ้ามึงแน่จริงมึงเอาที่กูด่ามึงลงช่องมึงสิมึงตัดไปเลยไอ้ที่กูด่ามึงเนี่ยแล้วตัดไปให้หมดเอาให้แฟแฝล้เอาไปลงช่องมึงเลย ที่กูพูดถึงมึงเนี่ยเอาไปลงเลยพาดหัวข่าวเลยว่าแพรลี่เทศสั่งสอนข่าวสดมึงพิมพ์อย่างนี้ก็ได้มึงพิมพ์อย่างนี้ก็ได้มึงเอาไปลงช่องมึงนะเดี๋ยวกูรอดูแล้วเวลามึงลงคลิปเนี่ยมึงเขียนข้างล่างเลยว่าลงโดยใครมึงเขียนมาด้วยกูจะได้ด่าถูกคน กูจะได้ด่าได้ถูกคนสมัยก่อนเนี่ยคนเขาเขียนข่าวนะอ่านหนังสือพิมพ์เขาจะมีบอกเลยคอลัมน์นี้โดยใครเขียนโดยใครกูจะได้ด่าถูกคนให้มันแฟร์ๆหน่อยถ้ามึงกล้าที่จะทําแบบเนี้ยเนี่ยกล้าที่จะตัดคลิปทําคลิปแบบแบบเนี้ยว่ากูกูไม่ว่าหรอกเออชวนให้คนเข้าใจผิดหรืออะไรแบบเนี้ยกูไม่ว่าแบบเนี้ยกูไม่ว่าแต่มึงเขียนข้างล่างด้วยว่าชื่อโดยอะไรนางอะไรนายอะไร กูจะได้ด่ามึงได้กูจะได้ไม่ต้องไปด่าสำนักสำนักอข่าวของมึงไงกูจะได้ด่าชื่อมึงไปเลยกูจะได้ด่าชื่อมึงไปเลยเอาให้แฟฝงกับกูกูยังไม่กลัวพวกมึงเลยเนี่ยกูเปิดหน้าด่าพวกมึงกูยังไม่กลัวพวกมึงเลยฉะนั้นพวกมึงก็ไม่ต้องกลัวกูเหมือนกันเขียนไปเลยเวลามึงเขียนข่าวว่าใครอะไรว่าใครอ่ะมึงใส่ชื่อลงข้างล่างด้วยมันเหมือนกับเขียนคอลัมน์นิดอ่ะเขียนโดยใคร จะได้ด่าถูกคนและจะได้ไม่ต้องไปเหมารวมทั้งหมดด่าเป็นคนคนไปรับผิดชอบเป็นคนคนเออหลายครั้งหลายหนแล้วมันไม่ใช่ยุคที่มึงจะนึกถึงว่ามึงจะสามารถ เสนอข่าวคนอื่นเขายังไงก็ได้นะคะกูนี่แหละเป็นคนแรกที่กูจะด่าสื่อให้มึงให้มึงฟังเลยต้องมีความรับผิดชอบค่ะไม่ใช่ว่ามึงสามารถนำเสนอข่าวคนอื่นได้อย่างเดียวกูก็วิจารณ์มึงได้เหมือนกันนะมึงเป็นสื่อมึงวิจารณ์คนอื่นมึงนำเสนอข่าวคนอื่นได้กูก็วิจารณ์พวกมึงได้ถ้ามึงไร้จญญยบัณแบบนี้ ถ้าเดี๋ยวกูไปถึงสถานถ้ากูไปถึงสำนักงานมึงนะเดี๋ยวกูจะล่อนจดหมายเชิญสื่อมึงอย่าคิดว่ามึงเป็นสื่อได้คนเดียวกูจะล่อนจดหมายเชิญสื่อคนอื่นให้ไปทําข่าวแล้วกูจะไปเรียกร้องความเป็นธรรมหน้าสํานักงานมึงถ้ามึงยังไม่ขอโทษเดี๋ยวไม่รู้สึกละอายใจกับอะไรที่มึงทําเนี่ยนะเดี๋ยวกูล่อนเชิญเชิญนักข่าวไปเลยมึงจะได้รู้บ้างว่าการที่ คนอื่นเขาไปยืนอยู่หน้าสำนักงานของพวกมึงเนี่ยแล้วไปยืนยืนวิจารณ์พวกมึงอะ่ะเป็นยังไงกูไปได้กรุงเทพแค่นี้เดี๋ยวกูให้เทียบจดหมายเชิญสื่อหืม นะคะอ่ะทุกคนฝากไว้ก่อนเดี๋ยวขึ้นใหม่เดี๋ยวขออนุญาตเอาวันนี้คลิปอันนี้ไปลงก่อน